ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหรั่งซีเฮดครับสำหรับประจำสัปดาห์นี้นะ เดี๋ยวอาหลังมาอัปเดตไอเทมที่จะเข้ามานะครับผมนะ ทุกคนน่าจะเห็นที่หน้าจอแล้ว นั่นก็คือผมนะกางเกงปีกนกเขียวของเราเข้ามาแล้วพร้อมท่า อ่ามันเป็นท่าเต้นไม่ใช่ท่าเปิดตัว มันเป็นท่าเต้นเท่ๆผมนะยืนค้างกันอย่างนี้เท่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปกันทีละกิจกรรม มีทั้งหมดสามกิจกรรมที่จะเข้าอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอากิจกรรมแรกก่อนเลยครับผม กิจกรรมแรกครับผมนะ นั่นก็คือผมกางเกงปีกนกเขียวเฟี้ยวกว่าใครได้แล้ววันนี้ผมนะมาใหม่แล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับผมเฉพาะ สาม ครั้งแรกนะ เราเล่นไปหนึ่งครั้ง เราหมุนแค่ ห้า เพชรเอง ห้า เพชร สาม รอบ แล้วก็นะครับผมจากที่เราจะหมุน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เนาะก็จะใช้แค่ ห้าสิบ เพชรครั้งแรกนะครับผมนะหนึ่งหมุนกับสิบหมุนนะครับผมเป็นยังไงทุกคนที่ทุกคนรอคอยตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับปีกนกเขียวนะ แล้วก็ต่อไปผมกิจกรรมต่อไปเลยนะกิจกรรมต่อไปซุปตาหน้าร้อนกับซุปตาหน้ารักโอ้โหชุดโคตรสวย นะบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่พร้อมเดบิวต์แล้ววันนี้ผมนะลดสูงสุดเหลือหนึ่งเพชรครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมครับโอ้ skin รถก็มาดูดิทุกคนทั้ง skin หน้าร้อนซุปตาหน้ารักโอ้โหหล่อเท่เหล่ท่อทั้งนั้นเลยนะทุกคนโคตรเท่ครับชุดนะเป็นชุดมาใหม่นั่นเอง แล้วก็กิจกรรมที่สามครับมาแล้วครับผมกิจกรรมที่สามนะ นี่เลยครับท่าทางพญานกจุติครับผมบินได้ไม่มีร่วงครับแล้วตอนนี้ผมก็บินอยู่ครับทุกคนน่าจะเห็นที่หน้า stream แล้วนะตอนนี้ โอ้โหบินอยู่เลยฮะหน้าจอของทุกคนนะกำเนิดพญานกครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมอยู่กันไปยาวๆเกือบเดือนหนึ่งเลยสำหรับท่าทางนะครับผมอ่ากำเนิดพญานกอ่านะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ อันนี้เนี่ยคือสามกิจกรรมหลักๆนะไม่รวมกิจกรรมกิจกรรมที่มันจะแทรกเข้ามานะอันนี้ผมพูดถึงกิจกรรมหลักๆนะครับผมสามกิจกรรมหลักๆที่จะเข้าในสัปดาห์นี้นะก็กลับมาแล้วนะครับผมไม่ใช่กลับมาดิมาใหม่ดิเออปีกนกเขียวนะครับผมมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่ก็คือท่าเต้นนะผมนะที่มันจะเต้นนะกลางปีกออกแล้วก็ระเบิดออกมาแล้วก็ลอยอยู่บนอากาศครับผมแล้วก็ส่วนกางเกงปีกนกเขียวนะครับผมก็ มาแล้วเหมือนกันนะแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับผมเอาไปใส่กับเสื้อตัวไหนเท่ๆก็คอมเมนต์บอกผมได้นะเอาไปใส่กับตัวไหนคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะเอาไปใส่กับเสื้อตัวไหนดีทุกคนผมว่าใส่กับกล้ามทองก็เท่นะเออผมว่าใส่กับกล้ามทองก็เท่หรือจะใส่กับนี่นะครับผมกับชุดอ่าซีซั่นที่หนึ่งนะครับผมเป็นชุดซีซั่นที่เขาแจกมาเนาะเออผมว่าใส่กับกล้ามทองอ่ะ สวยสุดละเท่สุดละนะกับกล้ามทองอ่ะเหล่ท่อหล่อเท่สุดแล้ว <laughs> นะเท่สุดแล้วนะครับผมก็นะกิจกรรมหลักๆสามกิจกรรมนะผมมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาดูคลิปครับแชร์ให้เพื่อนดูเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ